ว่าแฮักกว่าไทยโอ้ลุกเถอะยังอยู่งหมป้าอะไรป้าอะไรขวู้ดดึงแล้วขวู้ดดึงแล้วบ่เป็นดึงเกี่ยวเกี่ยวบ่เป็นดึงดึงตางนี่อันนี้เกี่ยวสาย อีอปเปอร์ใหญ่ปมาม,มปะปามะบางพระกงเอออีอครับรรรอีครับจ็อกเกอร์ซักเกอร์เอออีครับโอ,อโอเคปล่อยเพื่อนไฟอ่าโบมามาปล่อยสิไทยเอานน่ Tóc ba bội mình tóc bội ba ừ. bộ vậy quá bội chắc bội nữa ừ, nhớ và bội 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 ไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วออไปสูป่ธรรมาสตร์เป็นตัวบุคคลเป็นยังเด้อมึงดูสังเกตขั้นเบียดพี่เนอะสังเกตขั้นเบียดเ้าอ่างยาง <laughs>

ซายกับเข่งอยู่ไ,ไปแล้วเบ็ดปูบ่บปักป่า,าดึงนะก็อนี่มีผีแล้วนี่มาปดปา่าหลอนอลหิว